PD แนะนำตัวหน่อยครับแล้วก็ผู้จัดการ
สวัสดีครับ ผมบอยอัครชัยดวงดารานะครับ PD มิสแกรนด์สระแก้ว 2026 ครับ
สวัสดีค่ะ หญิงวิไลพร ใยอ่อนค่ะ ผู้จัดการกองประกวดมิสแกรนด์สระแก้ว ปี 2026 ค่ะ
สวัสดีค่ะ เจนจิรัชญาชุมประมานะคะ ผู้จัดการกองมิสแกรนด์สระแก้ว 2026 ค่ะ
พูดถึงงานวันนี้แถลงข่าว เป็นยังไงบ้าง
ครับวันนี้ก็เป็นงานเปิดตัวผู้เข้าประกวดบางส่วนนะครับ เรายังไม่ปิดรับสมัครนะครับ ตอนนี้ผู้เข้าประกวดเราก็มีถึง 10 คนแล้วครับ เราต้องการนางงามประมาณ 15 คนในปีนี้นะครับ ยังเปิดรับสมัครอยู่นะครับ งานวันนี้ก็ขอขอบคุณพี่ๆสื่อมากๆนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณสปอนเซอร์ทุกๆท่านนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ ขอบคุณครับ
การเตรียมการการประกวดในครั้งนี้มีกำหนดการยังไงบ้าง
กำหนดการเก็บตัววันที่ 17 18 19 แล้วก็วันที่ 20 final เดี๋ยวสถานที่ final เดี๋ยวจะแจ้งอีกทีหนึ่งนะครับ ว่าจะจัดที่ไหนครับ
รอบชุดว่ายน้ำ
รอบชุดว่ายน้ำมีวันที่ 18 ที่จัดที่โรงแรมโอไรออนที่นี่แหละครับ แล้วก็ จัดอีกทีก็ชุดว่ายน้ำวัน final ครับ
แล้วมีคุณสมบัติยังไงในปีนี้ที่ว่าอยากได้
ก็ตามบริบทมิสแกรนด์นะครับ 4B แต่ว่า B ที่สำคัญที่สุดคือ B ที่ 4 B Business สิ่งที่สำคัญคือการขายของและการไลฟ์ขายของและฐานแฟนคลับครับ
เรียกว่าแบบ ปีนี้คือเราจากที่เราเป็นผู้ช่วยตอนนี้มาเป็น PD แล้วหนักใจไหมครับ
ใช่ ก็มีความหนักใจเพราะว่าผมก็อยู่กับกองมิสแกรนด์สระแก้วมาตั้งแต่ปี 2023 ปีนี้ 2026 ผมก็ขึ้นมาเป็น PD เองก็รู้สึกขอบคุณพี่ไก่พี่ชัยที่ให้โอกาสผมมาทำหน้าที่ตรงนี้ครับ
แล้วแบ่งงานยังไงบ้างเพราะเรามีผู้จัดการทั้งสองท่าน
ใช่ มีผู้จัดการทั้งสองคนก็เป็นนางงามมาก่อน ผมก็ให้เขาช่วยประสานงานแล้วก็ช่วยหาสปอนเซอร์สองสาวนี้หาสปอนเซอร์เก่งมากครับ แต่ว่าสปอนเซอร์ตอนนี้ยังเปิดรับอยู่นะครับ ยังสามารถเป็น ผู้สนับสนุนให้กับกองมิสแกรนด์สระแก้วได้นะครับ
ใช่
พูดถึง ในการเรียกว่าคุณสมบัติของ นางงามหน่อยเพราะเราเป็นเคยผู้ประกวดมาก่อน
ใช่แล้วค่ะ ก็อย่างแรกก็อย่างที่PD บอกเนาะว่า ผู้เข้าประกวดก็ต้องมี 4B ก็คือที่สำคัญที่สุดก็คือ business เนาะการขายก็อยากให้น้องๆขายของได้ขายเก่งๆไม่เพราะว่าเพื่อกองด้วยเพื่อตัวน้องด้วยเพื่อสร้างตัวตนให้คนอื่นเห็นตัวเราให้ใช้แสงของเรามาทุกคนก็จะได้รู้จักค่ะเป็นผลดีของน้องๆด้วยนะคะอยากฝากน้องๆ
ในฐานะผู้จัดการกองความกดดันมากน้อยแค่ไหนเพราะว่าในปีที่แล้วก็ที่เขาทำผลงานเป็นสปอนเซอร์ในปีนี้คือในความรู้สึกของเรา
ค่ะ
ถามว่ากดดันไหมก็ไม่กดดันค่ะหญิงมั่นใจว่าทีม PD สระแก้วค่ะของเรา สามารถ ทำให้ได้น้องๆเข้าไปสู่รอบลึกๆได้เหมือนอย่างปีที่ผ่านมาปีนี้ค่ะใช่ไม่กดดันค่ะแต่ก็แอบมีคิดนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ตอนนี้ก็โอเคเราคุยกันรู้เรื่องได้
ค่ะ ค่ะแต่อยากจะขอเพิ่มเติมนิดนึงเนาะนอกจาก 4B แล้วเนี่ยเราอยากเห็นความสามารถอาจจะร้องเพลงเต้นหรือว่าเป็นการ speech ที่แบบเรารู้สึกว่า คนเนี้ยน่าสนใจ ก็อยากให้น้องๆอะค่ะ ใครที่เข้ามาสมัครที่กำลังจะเข้ามาสมัครหรือที่ประกวดอยู่ตอนนี้อยากให้แสดงความสามารถความโดดเด่นที่ตัวเองมีออกมา ค่ะใช่
ในเบื้องต้นที่มีผู้สมัครณวันนี้
ใช่
เป็นยังไงมองเห็นแววมีใครเป็น
มีใครเข้าตาบ้าง
เข้าตาบ้างไหมฮะ
มีอยู่แล้ว
จริงๆก็ลำบากใจเพราะว่า
เพราะว่าคะแนนหลัง บ้านเราก็ดูตลอดว่าใครทำ
ใช่
ดีในด้านไหนด้านไหนก็เอามาบวกคะแนนหลังบ้านว่าใครทำดีที่สุดวันนั้นก็จะเป็นวันของเขาครับ
ตอนนี้น้องๆทุกคนอะค่ะมียอดขายแล้วปกติเราจะแบบเก็บยอดขายกัน
ใช่
ตอนช่วงเก็บ ตัวก็ซึ่งจะเป็นวันที่ 17 ถึง 19 ธันวาคมนะคะแต่ว่าตอนนี้ค่ะกองของเราน้องๆทุกคนมียอดขายแล้วค่ะใช่
ใช่ ฝึกฝนไว้ค่ะ
ใช่
ฝึกฝนใช่
พูดถึงสปอนเซอร์นิดนึงว่าผู้สนับสนุนเป็นไงบ้างครับมีครบถ้วนสมบูรณ์ยังตอนนี้ยังขาดเหลืออะไร
ค่ะ อยากต้องการสปอนเซอร์เพิ่มหรือเปล่าหรือว่ายังไงให้ฝาก
ก็ ใช่ เป็น กองมิสแกรนด์สระแก้วของเรานะก็ยังเปิดรับสปอนเซอร์อยู่นะครับไม่ว่าจะมีสินค้าอะไรให้มาให้กับกองให้นางงามไลฟ์ขายของก็สามารถมาเป็นสปอนเซอร์ให้กับมิสแกรนด์สระแก้วได้นะครับตอนนี้ยังเปิดรับอยู่นะครับ
ใช่ใช่เปิดรับอยู่เรื่อยๆค่ะยังไม่
ครับ
ค่ะ
ปิดรับค่ะ
และอยากขอบคุณสปอนเซอร์ยังไงบ้างครับวันนี้ที่
ก็ผมก็ขอขอบคุณสปอนเซอร์นะครับที่ให้การสนับสนุนกองมิสแกรนด์สระแก้วของเรานะครับเราก็จะตอบแทนอย่างเต็มที่จะให้นางงามไลฟ์ขายของ ให้สมกับเงินที่สปอนเซอร์ลงเงินมาเป็นสปอนเซอร์กับนางงามกองจะตอบแทนอย่างเต็มที่ครับเท่าที่เราจะทำได้ครับขอบคุณครับ
ค่ะ
สุดท้ายนี้ฝากถือว่าเชิญชวนให้ผู้สมัครมาสมัครด้วยติดตามได้ช่องทางไหนสมัครได้ยังไงครับเชิญ
ก็ตอนนี้ยังเปิดรับสมัครอยู่นะครับ final วันที่ 20 เก็บตัว 17 18 19 นะครับสามารถสมัครได้ทางเพจมิสแกรนด์สระแก้วนะครับเพจ Facebook นะครับ
ค่ะหรือว่าทักหาผู้จัดการกองประกวดก็ได้สัมภาษณ์ได้ inbox ได้เลยค่ะยินดีมากค่ะ
ค่ะ
โอเคขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ